ขอเจริญพรท่านทั้งหลายในโอกาสนี้ อาตมาพร้อมกับคณะสงฆ์ นะได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมที่บ้านสันเก็บทองที่อำเภอแม่สาย ที่ถูกน้ำ ท่วมหลาก นะทำให้บ้านเรือนต่างๆได้เสียหายเป็นจำนวนมาก นะก็เลยได้มีโอกาสได้มามอบไข่ แล้วก็มอบเสื้อผ้า เพื่อให้กำลังใจกับ พ่อพี่น้องคณะศรัทธาชาวบ้าน ในโอกาสนี้ก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจเป็นการช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันในโอกาสนี้ก็ขอ เจริญพร
แต่ของเอเนี่ย แต่ของ ของเอนี่ผมผมจัดให้หมดละแถวหมดแล้วละ อันนั้นผมจัดให้แถวหมดละที่วัดมันก็ไป เอาไปเก็บอันนี้มันเดี๋ยวฝนตกมามันก็มีที่เก็บอยู่ดี แต่ว่าบางทีมันมากับได้บรรลุ ยังไงมันได้ผมที่มีมัน ตัวห้อง
จัดที่วัดไว้ ตุ้มไว้ไปนอนกัน
ถ้าเพิ่มขึ้นนายกบอกว่า
เนี่ยตำรวจแล้วก็เขาเรียนตั้งแต่บนมาแล้ว
นะพี่เนอะ แล้วก็ทำความสะอาดไปเที่ยวไป
ทางนี้ทางนี้ออกมาทางนี้เลย เออออกไปเป็นแถวเป็นแถว
กำลังใจกันนะครับ กำลังใจกันเลยพี่เนอะไปเที่ยวเนอะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ
ในลำธารแต่ละมุมมันจะมีหัวโค้งหมดนะครับ ก็มีที่ตั้งอยู่ดี ใช่ใช่ เครื่องไฟเสื้อผงเสื้อผ้ามด มุ้งหมอน
อัน หลายหลายอยู่กันเอายกไปพุ่นบอก
เดินหน้าไปทางหน้าบอกครับ
สำนักพระจ้างงูนะ ครับผมมาแล้ว
อันนี้อันนี้สองคนแบ่งกันเลยแบ่งกันนี่เลย
นอนหลับพอแล้ว
ไปแบ่งให้หน่อยนายกบอกเลย สองคนแบ่ง แบ่งกันเด้อ
แบ่งกันมาหน่อยเว้ย
โอเคกันมา
แบ่งกัน แบ่งกันแบ่งกัน
อันที่เพ
สองคนเด้อ ไปแบ่งกันใครสองคนนะแบ่งกัน
แบ่งกันคนนี้
เออ
น้อยเอ็มเลยได้เลย
ยังเหลืออยู่รอบเห็นหนึ่งกันนะครับ
หมอหนึ่งได้หมอหนึ่งมาได้เขาจะได้แยกว่าบ้านไหนมันมีหลายคนกี่คนเนี่ย จะได้เบาบางบ้าง ที่กินแล้ว
เอาไป ไปนี่ครับมาเนี่ยมา ไปไหนต้องที่มาเลยมาเลยเชื่อเลยเขาได้อย่างเราเข้านะ ก็รอเป็นแผ่นของเฮ้ยย่ำเล็กว่ะ